เริ่มเรื่องจากการที่หลายปีผ่านมาแน็ก ชาลีตอนกลางคืนนอนไม่หลับ เป็นโรคเครียดบ้างเหงาบ้าง และ2 เดือนที่ผ่านมาหยุดรับงานเพื่อพักผ่อน ระหว่างถ่าย TikTok ก็ได้เจอกับสาวเกาหลีคนหนึ่งชื่อว่ากามิน แน็กเห็นว่ากามินไลฟ์วันหนึ่ง 23 ชั่วโมง ดูตั้งใจไลฟ์มากๆ ไลฟ์ทั้งวันทั้งคืนดูน่ารักและพยายามดี
น่ารักสดใส energy เกินร้อย
แล้วเขาจึงชวนชาวด้อมของตัวเองไปบุกไลฟ์สดของกามิน
ฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามเขาด้วยนะครับ เขาไลฟ์สดวันหนึ่งตั้ง 23 ชั่วโมงเลย ผมนี่สู้ไม่ได้เลย อันนี้นะครับคนนี้เดี๋ยวผมจะไปฝึกภาษาเกาหลีบ้าง
กามินแปลกใจมากที่อยู่ๆ คนมาดูไลฟ์ของเธอมากกว่าปกติแบบมากๆ จนเธอคิดว่าระบบของแอปรวนซะอีก แล้วชาวด้อมของแน็กก็บอกกับกามินในแชทว่าเขามาจากแน็ก ชาลี โอ้ชาลี กามินสงสัยว่าชาลีเป็นใครจึงเอาชื่อไป search ดู หลังจากนั้นทั้งคู่ไลฟ์สดร่วมกันจนกลายเป็นปรากฏการณ์แน็ก ชาลีกามิน แฟนคลับชาวไทยโดนสาวกามินตกเข้าเต็มๆ จนมีการมอบของขวัญให้กามินเป็นจำนวนมาก จากคนดูกามินแค่ 15 คน ตอนนี้เธอขึ้นอันดับ1ดาวรุ่ง TikTok ประจำสัปดาห์ของเกาหลีไปเรียบร้อยแล้ว มีแฟนๆ ส่งของขวัญให้เจ้าตัวเยอะมากเป็นล้าน ยอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้นจาก 10,000 พุ่งไป 160,000 เลยทีเดียว
해피.
เหตุการณ์ดังกล่าวทำให้กามินตื้นตันจนร้องไห้ไม่คิดว่าอยู่ๆ
와,
จะดังได้ขนาดนี้ โดยกามินใช้ซิริพูดภาษาไทยขอบคุณแน็ก
찰 라 꾼.
ชาลีและเหล่าด้อมของเขา
와, 진짜 여러분.
เพราะครั้งนี้ทำให้เจ้าตัวชีวิตเปลี่ยนไปตลอดกาล กามินได้เดินทางมาที่ประเทศไทย โดยมีแฟนคลับไปรอต้อนรับหลายร้อยชีวิต สร้างความประทับใจให้กับเธอมาก ทั้งคู่ได้พบเจอกันจริงๆ สร้างความน่ารักและรอยยิ้ม กระแสแน็กกามินยิ่งโด่งดังกันไปใหญ่ เพราะทุกคนต้านทานความน่ารักของทั้งคู่ไม่ไหว และนี่ก็คือสรุปโดยย่อของความจริงที่เกิดขึ้นของทั้งคู่นะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เข้าสู่เรื่องแต่งตามสไตล์ของเรากัน กระแสแน็กกามินยิ่งโด่งดังกันไปใหญ่ เพราะทุกคนต้านทานความน่ารักของทั้งคู่ไม่ไหว ทำไมถึงไม่เป็นฉันบ้างนะ ฉันชื่อมด ตอนนี้กำลังพยายามเข้าสู่วงการไลฟ์สดอยู่เหมือนกัน แต่ก็ไม่รู้ทำไมหรือว่าเพราะอะไร ถึงไม่ค่อยมีคนมาดูฉันมาติดตามเลย ฉันก็เลยไม่มีโอกาสจะดังกับเขาสักที หรือว่าได้เงินได้ของขวัญเยอะๆแบบกามินน่ะ เฮ้ย เป็นได้แค่กามด พ่อแม่ก็กดดันฉันทุกวัน บอกว่าเอาดีทางนี้ไม่ได้หรอก ให้ไปหาอย่างอื่นทำสักที เขาบอกว่าฉันไม่มาช่วยที่บ้านทำงาน คือที่บ้านฉันเปิดร้านอาหารน่ะ แต่ฉันก็ตอบปฏิเสธไปบอกว่าขอเวลาอีกหน่อยนึง ระหว่างนั้นฉันก็ภาวนาขอให้ฉันประสบความสำเร็จแบบกามินบ้าง กามดจึงไลฟ์สดต่อไปอย่างไม่ยอมแพ้ จนมาวันหนึ่ง อยู่ๆผู้ติดตามฉันและคนเข้ามาดูไลฟ์ก็เพิ่มขึ้นมากอย่างน่าประหลาด เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย และทุกคนในนั้นก็พิมพ์บอกฉันว่าเขามาจากเกาหลี โดยตามมาจากไลฟ์สดช่องหนึ่งช่องของคนที่ชื่อว่าแทมิน ฉันรีบ search หาเจ้าของชื่อนั้นทันที เฮ้ย หล่อ นั่นนี่เขาเป็นดาราเลยนี่นะ เอ๊ะ หรือว่า นี่กามดจะมีโอกาสแบบกามินแล้ว กามดอย่างฉันก็มีชายหนุ่มเกาหลีเชิญชวนให้แฟนคลับเข้ามาดู ไม่นึกเลยว่าชีวิตของฉันจะได้มีโอกาสดีๆอย่างคนอื่นเขาด้วย ตอนนี้สามารถสร้างตำนานรักแบบกามินได้แล้ว เอ้ย แค่คิดก็โคตรฟิน พอรู้ตัวหลังจากวันนั้นฉันก็ตั้งหน้าตั้งตาไลฟ์แต่งหน้ารอวันที่จะได้ขึ้นไลฟ์กับเขา สวยอยู่แล้วก็สวยเจิดจ้า สวยเหมือนลิงอมลูกท้อ แต่เมื่อวันนั้นมาถึงคุณแทมินกับไลฟ์สดอยู่ในที่เงามืดๆแปลกๆ และระหว่างนั้นเขาก็นิ่งๆเหมือนหุ่นและไม่พูดอะไรเลย แล้วเขาก็ส่ง location มาให้ฉัน ซึ่งน่าจะเป็นที่อยู่ของเขาที่เกาหลีนั่นแหละ Go Korea Go Korea เหรอ บรรดาแฟนคลับต่างพิมพ์ข้อความเดียวกันยุให้ฉันไปหาแทมินที่เกาหลี พร้อมส่งสติกเกอร์และของขวัญมาให้ฉันเต็มไปหมด ตีเป็นเงินแล้วก็100,000 บาทเลย ฉันตัดสินใจอยู่ 2-3 วัน และด้วยความสงสัยทั้งยังมีคนสนับสนุนค่าเดินทางทุกอย่างรวมให้ ฉันจึงตัดสินใจเดินทางไปที่เกาหลีไปเจอบุคคลที่ทำตัวปริศนาให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลย เมื่อถึงสนามบินฉันก็พบกับแฟนคลับ ไม่รู้จะเรียกแฟนคลับได้ไหมมาต้อนรับ เพราะแทนที่จะเข้ามาทักทายแบบใกล้ชิด หรือขอถ่ายรูป พวกเขากลับยืนถ่ายรูปถ่ายคลิป แล้วคุยกันเองอยู่ห่างๆแบบเว้นระยะ ฉันทักทายสวัสดีไป เขาก็เพียงแค่กล่าวสวัสดีกลับ และไม่มีประโยคอะไรมากกว่านั้น ดูแปลกๆ เหมือนว่าพวกเขามามุงดูของแปลกกันมากกว่า เมื่อไม่มีใครมารับ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไง แต่เมื่อมาถึงแล้วก็ต้องไปต่อให้สุด ฉันจึงตัดสินใจเรียกแท็กซี่ อยู่บนแท็กซี่ฉันก็เข้าแอปและพบข้อความยินดีต้อนรับและขอบคุณที่มาหา อ้าว นี่เขาก็รู้นี่นาว่าฉันมาถึงแล้วอ่ะ ฉันบอกเส้นทางแท็กซี่ตาม location ที่ได้มา และแท็กซี่ก็พาฉันออกนอกเมืองไปเรื่อยๆ เมื่อถึงที่หมายตรงนั้นเปลี่ยวห่างไกลบ้านคน ฉันหันซ้ายขวาหาจุดหมายจะไปต่อ ระหว่างนั้นเองฉันก็สังเกตเห็นว่าพวกคนที่สนามบินตามฉันมา แอบถ่ายรูปถ่ายคลิปตามมุมมืดต่างๆ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย เริ่มแปลกๆขึ้นเรื่อยๆแล้ว เมื่อเดินตามหมุดมาเรื่อยๆ แถวนี้มันไม่มีบ้านคนเลยนี่นา หมุดก็หยุดอยู่ตรงนี้ เฮ้ย นี่มันสุสาน แล้วสิ่งที่ฉันเจอก็คือรูปของเขาที่อยู่หน้าหลุมศพ นี่มันล้อเล่นกันหรือเปล่าเนี่ย ฉันตกใจหน้ามืดขาอ่อนทรุดตัวลงนั่งเลย ฉันไม่มีแรงที่จะหนีไปไหน และขณะนั้นเองก็มีเสียงดังขึ้นมาเบาๆว่า
안녕하세요.
ฉันคงจะดีใจหรอกนะ ถ้าเสียงนั่นมันไม่ได้มาจากตรงป้ายนั่น เงาดำค่อยๆเลื่อนโผล่ออกมา ปรากฏให้เห็นใบหน้าดวงตาไร้แวว แล้วก่อนที่ฉันจะกรี๊ดออกมาสุดเสียงนั้น หนีค่ะ เร็วๆ follow me now คุณกามิน ตามฉันมาค่ะ ฉันวิ่งตามคุณกามินไปอย่างทุลักทุเลจนกระทั่งเราทั้งสองพาตัวเองออกมาจากตรงนั้นได้ ระหว่างที่นั่งพัก คุณกามินก็เล่าเรื่องราวให้ฉันฟัง ว่าตอนนี้น่ะฉันดังมากในเกาหลี แต่ว่าดังอยู่ในกลุ่มคนชอบเรื่องลึกลับ ในฐานะคนล่าสุดที่ได้เจอกับวิญญาณของนายแทมิน นายแทมินนั้นตายไปตั้งนานแล้ว แต่มีชื่อเสียงว่าเขาชอบคอยหลอกหลอนคนที่ไลฟ์อยู่ในเกาหลี มีคนที่เคยเจอผีในนี่หลอกมาหลายครั้งแล้ว จนเป็นตำนาน แล้วนายนี่ก็เงียบหายไปสักพักหนึ่งจนโผล่มาอีกทีเข้ามาดูไลฟ์ของฉันเนี่ยแหละ และเมื่อชาวเกาหลีรู้ข่าวก็จึงตามเข้ามาดูกัน ฉันจึงเริ่มโด่งดังในหมู่คนชอบเรื่องลึกลับ และเท่านั้นยังไม่พอ ยังช่วยกันยุให้ฉันมาเกาหลีด้วย เพื่อที่จะได้ติดตามว่าฉันจะได้เจอกับวิญญาณของนายแทมินแบบจังๆไหม ซึ่งก็บอกได้เลยว่าสมใจชาวด้อม ซึ่งคุณกามินรู้เรื่องนี้จึงได้มาช่วยฉันเอาไว้ ก่อนที่ฉันจะหัวใจวายตายคาที่ไปซะก่อน ต้องขอบคุณมากๆเลย เมื่อร่ำลาคุณกามินเรียบร้อย ฉันก็กลับเมืองไทยทันที แล้วเจอกันที่เมืองไทยนะคะ ได้ค่ะ แล้วเจอกัน เมื่อถึงเมืองไทยไม่ต้องสืบเลย ฉันเลิกการไลฟ์ทันที ไม่เอาแล้วดังในหมู่ผีซะได้ ตอนนี้มาสอนทำอาหารในสิ่งที่ฉันถนัดลง YouTube ดีกว่า สบายใจกันกว่าตั้งเยอะเลย แล้วสิ่งที่ทำให้ฉันมีกำลังใจสู้อยู่ทุกวันนี้ก็คือ การได้ติดตามคู่จิ้นกามินแน็กต่อไปเนี่ยแหละ จบจ้าทุกคน
เสียงดัง จะโดนมานั่งตัดฉัน
ผู้เข้ารอบ fan art สัปดาห์นี้ ไมมิน บลู แมงปอ เพียส เอิงเอิญ อิน น้องแพรวา ไม วิไลวัน เพลง และหนิงค่ะ
ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky TV กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรายังไงล่ะ กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณจ้า